เสด็จพ่อ
เนี่ย
อย่าถือสาน้องหญิงเลยน้องหญิงอาจจะไร้นิติภาวะ
คนนี้
โอ้โห
ไม่รู้ว่าถึงยี่สิบหรือยัง
แหม
เนี่ยไม่ใช่นิติภาวะเนี่ยมลพิษ
หม่อมฉันยังไม่บรรลุนิติภาวะหม่อมฉันจะบรรลุนิติเวชอยู่แล้ว
คู่มั่นเลยเสด็จพ่อ
เนี่ยเหมวัด
คู่มั่นลูก
โอ้โหเสด็จพ่อ
ทำไมอะ ร้องไห้ทำไม
เอามั่นเลยมั่นเลย
ร้องไห้ทำไม
มั่นเลยลูกมั่นเลย
บอลแหวน
ผมกลัวติดคุกตอนแก่ เห็นที่จะแย่คดีภาคผู้เฒ่า ปัด ภาคผู้เยาว์
ทำมาลงมั่นเลยลูกจะได้แต่ง
ดูหรือ พ่อเรา มาหา เจ้าสาว หันสากเราไม่อยากมันดอกแต่เราก็ต้องดัด เพราะไม่อาจที่จะขัด บิดา
มันจะได้แต่งกันเลยอ่ะ
น้องหญิง ส่งมือมาเถอะ ไอ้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 ทินวงศ์ทินวงศ์อะไรอะ ทินวงศ์
รุ่นนี้ยังคาง
อะไรอะเสด็จพ่อ
ไม่อะ
น้องกนิกาทำไมทำแบบนี้
เป็นอะไรอะลูกเออถามที่เป็นไร
ก็พระองค์เป็นอะไรองค์หญิงเป็นอะไร
เจ้าพี่บอกฉันรู้นะเจ้าพี่ไม่เคยผ่านอะไร แต่พอถึงเวลาหนึ่งไม่ใช่คิดจะพรวดก็พรวดก็ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะไม่คือไม่คิดจะสวมก็สวมไม่ใช่นะมันต้องมีวิธีการนะ
ขอโทษ ทินวงศ์เราไม่เคยสวมเลยอ่ะเราก็
พระองค์
พรวด
ไม่รู้สิ
เออ
เข้าไปพรวดเข้าไปเจ็บตายเหอเลยนะเป็นค่ะ
เออพระองค์ไม่เคยมันก็ต้องคอยประหลาะ
เออ
นะ
ไม่รู้ทินวงศ์เราไม่เข้าใจหรอก
ประหลาะให้นิ้วมันรู้ตัวก่อนเออเข้าใจเปล่าเออเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูมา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 งี้
ยังไงอ่ะ ไม่เคยอ่ะ
จะสาธิตให้ดู
มึงเหรอ
ยังไง
เออไม่เป็นเนี่ยก็แทกเอาก็แทกเอา
เขาจะรู้แล้ว
คนก็จะตายไม่รู้เรื่องทีแรกเนี่ยองค์หญิงอันนี้มา
อืม กิ้งไม่ค่อยโดนกระแทกอยู่ด้วย
แล้วแล้วทำยังไง
ทีแรกก็เรารู้ว่าแหวนเนี่ยมันเล็กกว่านิ้ว
ใช่
เราต้องค่อยๆแย่เข้าไปก่อน
เฮ้ย
ค่อยๆสวมสิทินวงศ์
ที่บ้านกูเรียกแย่
อ๋อ
คนกันเองไม่เป็นไรหรอกเป็นอันว่าเรารู้กัน
อืม เออ
คนละบ้านกันนะ
ทีแรกค่อยๆแย่เข้าไปก่อน อย่าเพิ่งเสียวอย่าเพิ่งเสียว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจริตจะก้านงานหมด
อืม เนี่ยค่อยๆแย่พอพอเห็นเขา
มันต้องมีถอยหนีนิดหน่อยเว้ย
เขาเขาถอยนี่แล้วเราดันตาม
อะไรอะไร
เวนดันตาม
อะไร ที่สุด
ทะลึ่งนะแกนี่เล่นลิเกชอบ
เปล่าเอาเนี่ย
อะไร
เอาค่อยๆแย่เข้าไป
โอ้โหนิ้ว
ค่อยๆแย่เข้าไป
นิ้วโป้งตีนยังหลวมเลยเลย
ค่อยๆแย่
แหวนอะไร
เอาหน้า
ที่สุดพรเทพ
ค่อยๆแย่เข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วงนั้นออกซะไอ้วงนั้นไม่สวยเลย